สนุกดีค่ะ ก็นานๆเดินทีแล้วก็ได้เปลี่ยนตัวเองอ่ะเป็นแบบอีกลุคนึงเป็นแบบสไตล์แบบแฟชั่นนำสมัยหน่อยคือจริงๆมันก็ดูย้อนยุคนะแต่ตาแอบเปรี้ยวตอนนี้ตาก็ต้องแบบคอยปือๆอย่างนี้ไว้หน่อยจะได้ดูเหมือนชั้นเดียวตอนนี้เหมือนมีสี่ตา แล้วโอเคสนุกชอบชอบค่ะวันนี้ชุดของ Tube Gallery ค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะเห็นว่าแคทวอล์กนี้ก็แบบเดินลำบากอยู่เหมือนกัน
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็ซ้อมไปรอบนึงแล้วก็ ก็เห็นนางแบบหลายคนก็บอกเออเดินเดินยากอยู่เพราะว่าเดินเดินหยุดหยุดเดินเดินหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคค่ะชุดแบบไม่ไม่ลำบากเท่าไหร่ค่ะ
แล้วถามถึงที่ไปกลับมาจากญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีค่ะไปญี่ปุ่นคราวนี้ก็เดินแล้วก็กินแล้วก็เดินแล้วก็กินตลอดนะแล้วก็ไปกันกลุ่มใหญ่ประมาณ แปดเก้า คนแล้วก็มีครอบครัวคุณอ้ำด้วยน้องสาวแล้วก็ ลูกลูกสาวเขาแล้วก็แบบท้องเบบีอีกคนนึงนะน้องสาวอ้ำท้อง สองเดือนกว่าแล้วค่ะก็แบบโอ้ยลุ้นนะก็เดินเก่งมากเลยนะเที่ยงคืนตีหนึ่งยังเดินกินกันอยู่เลยค่ะก็สนุกค่ะสนุกดี
ดูค่อนข้างตะลุยเที่ยวมากกว่าอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะก็ก็เที่ยวเต็มที่พักผ่อนนะแล้วก็แบบไปเมืองธรรมชาติด้วยแล้วก็ไปในเมืองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีค่ะได้ไปเที่ยวแบบหลายคนแล้วมันมันมันเหมือนมีอะไรคุยโจ๊กกันสนุกอ่ะแบบ ขำกันทั้งวันทั้งทริปอะค่ะสนุก
มีมีซีนสวีทหวานบ้างไหมคะซีนสวีทหวาน
สวีทเหรอก็ปกตินะมันก็แบบคุยเล่นอำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดินแต่พี่อ้ำคนเดินเร็วไงเดินเร็วนะก็ต้องกระชากเดินช้าหน่อยเขาก็บอกเอาเดินเร็วหน่อย <laughs> มันก็เมื่อยไงก็เลยแบบเดินเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็กินอย่างเงี้ยค่ะคนท้องก็กินทุกๆสามชั่วโมงโอ้ยก็ต้องหาที่กินกันสนุกสนานค่ะ มีแยกปีกตัวไปแบบสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
กันสองคนอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ก็ไม่มีนะส่วนใหญ่เวลาเดินก็เดินกันสองคนนะคะก็เดินกันแบบ เดินกันไปบ้างแล้วบางทีเราก็ขี้เกียจเดินก็เอาเขาก็ช่วยถือนู่นถือนี่ให้ก็ ก็โอเคนะมันเหมือนมันก็ in detail เราก็ไม่รู้ว่ามันก็สนุกแบบแบบว่าขำๆฮาๆแล้วก็สวีทด้วยบรรยากาศด้วยมั้งคะแบบว่ามันมีดอกไม้เปลี่ยนสีที่ยังเหลืออยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปถ่ายอยู่ตามมุมนั้นนะอยู่เป็นชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุก
ถือเป็นทริปที่ถือเป็นทริปที่เราอยากจะพักผ่อนเต็มที่เลยไหมคะ
ใช่ค่ะก็ไปพักผ่อนไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แล้วก็มีช่วงที่แบบว่าโอ๊ยอยากกินนู่นกินนี่เปรี้ยวปากอยากอะไรเออคือว่าไม่ใช่ <laughs> ฟาวอีกแล้วอ่ะ ก็ก็สนุกแต่ก็ถือว่าโอเคนะขำๆก็แบบว่ารู้สึกแบบว่าคัดนู่นคัดนี่แบบอยากจะกินนู่นกินนี่เอ้ยหรือว่าอะไรก็ลุ้นกันนะก็คือเฮฮากันสรุปก็แบบเอ้าทุกทริปเลยอ่ะไปต่างประเทศนี่คือแบบว่า ไม่ค่อยไม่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 ค่อยแบบว่าสำเร็จเรื่องเรื่องนี้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ลุ้นต่อไปเพื่อเพราะว่าคิดว่าต้องถามต่อ <laughs> ถามให้เลยว่าว่าว่าอันนี้ฟาวไปก็
แต่หลายคนมองว่าเป็นทริปแบบปั๊มลูกโดยเฉพาะเลยพี่แนท
ไม่อะค่ะก็ก็ก็ฟาวไงจะช่วงไหนดีก็ก็โอเคค่ะถือว่ามันสนุกแล้วกันเราเอาเราเอา feel ว่าแบบเออเราได้ไปเที่ยวพักผ่อนนะแล้วก็แบบลุ้นกันขำกันเฮฮากันแล้วก็พอมีมีเด็กไปด้วยมีน้องไปอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเออรู้สึกแบบเราได้เห็นความเป็นพ่อแม่ของเขาไงว่าแบบเข็นลูกนะแล้วก็ลูกก็นั่งสบายแบบเออเด็กนี่สบายจริงๆเลยเนาะพ่อแม่นี่ต้องเข็นกันช่วยกันหามรถอะไรเงี้ยขึ้นรถไฟใต้ดินหยอดเหรียญเอาไปแล้วเอาเด็กนั่งนอนเอาเงอะงะกันแบบก็สนุกอ่ะเอาเป็นว่าแบบก็ได้เห็นชีวิตของความเป็นพ่อแม่นะแล้วก็ทำให้เราได้แบบเออโหมีลูกนี่มันก็ไม่ง่ายเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็คุณแม่ก็ท้องอยู่ก็เดินเอากินก็ก็สนุกอะค่ะ
อยากทำให้เรามีน้องเร็วขึ้นหรือว่าแบบชะลอไว้ก่อนดีคะอย่างนี้
จริงๆมันได้ทั้งสองอย่างนะมันก็มีแวบทั้งสองอย่างไงพอเราเหนื่อยเราก็โอ้โหหรือว่าจะยังไงหรือว่าจะแบบเออเออก็ก็ก็ชิลแล้วเริ่มจะแบบว่าไม่ไปโฟกัสอะไรมากแล้วว่าตอนนี้มีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถึงเวลาเนี่ยนัทว่าจริงๆอ่ะมันอยู่ที่จังหวะและโอกาสขนาดแบบนับวันแล้วอะไรแล้วมันก็ยังแบบมันไม่ มันทุกอย่างอะถ้าเราไปยิ่งไปไปโฟกัสมันใช่ไหมคะไปนับไปกำหนดอะไรเงี้ยเพราะเราจริงๆเราไม่ได้เป็นคนกำหนดจริงๆนะว่าพระเจ้าเป็นคนกำหนดเรามากกว่าความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะมาของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็แบบคิดแล้วว่าต้องมีคนถามว่ายังไง
ด้วยความเครียดหรือเปล่าคะทำให้แบบน้องอาจจะยังไม่ติดอะไรอย่างนี้
อันนี้ไม่รู้ค่ะมันก็ได้หลายๆอย่างคือว่าอาจจะด้วยความกังวลด้วยแล้วก็จริงๆแอบลุ้นอยู่ตลอดทุกเดือนแหละแหมปากเราก็แบบคิดไปใจเราก็อย่างนึงเงี้ยมันก็เหมือนกับแบบมีบ้างลุ้นบ้างแต่ก็ไม่ได้แบบซีเรียสเนาะก็ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องธรรมชาติเพราะมันก็ยังยังเรายังได้อยู่ในแง่ของแบบว่าเราก็ยังดำเนินชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าพลาดผิดหวังไปต่อไปคุยกันว่ายังไงต่อไปไหมคะ
ก็พี่อ้ำบอกไม่ต้องนับแล้วเอาเถอะเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็มานะ <laughs> คือแบบว่าอย่าไปกำหนดอะไรมันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ยังมีกินแบบยาจงยาจีนอย่างนี้บ้างไหม
ทานอยู่ค่ะยังทานอยู่เพราะว่าคุณหมอบอกว่าจริงๆอะประมาณหกเดือนอะอย่างน้อยเพราะว่าทานไปแค่สามเดือนเอง
ก็ยังทานอยู่
ก็บางคนก็ถ้าสุขภาพดีแบบจังหวะมันโพะเชะแบบโอ้โหพระเจ้าให้แล้วก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีก็เอารอไปก่อนนะเห็นยุ่งๆก็เอาว่ากันไปเราก็ ไปกันเอาเป็นว่าแบบไม่ซีละกัน
มีวิธีธรรมชาติอาจจะแบบอาจจะยังไม่ค่อย
ค่ะ
work อาจจะมีพึ่งทางวิทยาศาสตร์คุณหมอ
อ๋อวิทยาศาสตร์ทำไปแล้วค่ะเราก็ไม่ติดก็เลยคิดว่าจริงๆนะนัดว่าเราลองให้ทุกอย่างละแล้วสุดท้ายนัดว่ามาอยู่ที่ ที่ มันไม่ได้อยู่ที่เราละนัดว่านะนัดว่าอยู่ที่จังหวะเวลามากกว่าของนี้มันบอกไม่ได้ว่า จะมีวันนี้วันนั้นค่ะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็ให้มาเองแหละนัดว่านะวันหนึ่งหรือถ้ามันไม่มีก็ไม่เป็นไรก็คิดแล้วว่าถ้าเกิดแบบไม่มีจริงๆแบบอะไรจริงๆก็ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วเราก็เราก็เดินหน้าต่อเนาะเราก็ยังมีอะไรให้ต้องทำอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเห็นพี่อ้ำบอกว่าถ้ายังไม่มีอาจจะเป็นวิธีอุ้มบุญอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ได้คุยกันไว้ป่ะคะ
ก็มีคนแนะนำนะบอกว่าลองอุ้มบุญดูว่าอะไรยังไงแต่คิดว่าก็คงจะเนี่ยค่ะหลานอ้ำคนนี้ก็ก็คงแบบว่าลองเลี้ยงใช่ลองดูก่อนเงี้ยค่ะมันก็แบบจริงๆก็เป็นเครือญาติกันอยู่แล้วก็ก็ลองลองลองซ้อมๆไปก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่าก็มีคนบอกเหมือนกันว่าเออแบบบางทีมันเป็นเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกทางนะคะตอนนี้เขาก็มาแล้วสองเดือนช่วงนี้เทศกาลคนท้องเยอะเหมือนกันเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่ดีนะพอเราเห็นเราก็ดีใจชื่นใจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แอบแอบแบบว่านิดนึงก็ก็อยากมีแต่อีกอีกใจนึงก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่ายังไม่ท้อเนาะพี่นัท
ไม่ท้อค่ะไม่ท้อแหมอายุเพิ่งยี่สิบห้ายี่สิบหก ยังมีเวลา
แต่พี่นัทก็บอกให้พี่อ้ำคอยสังเกตว่ามีวิธีมีอาการแพ้ท้องอะไรอย่างงี้บ้างหรือเปล่าใช่ไหม
คือนัทก็คิดเองเออเองไงพอเริ่มอยากกินนู่นกินนี่เริ่มกินจุก็เออหรือว่าอะไรเงี้ยก็ออกแนวแบบว่าขำๆไปเอ้ยคันเนื้อคันตัวรู้สึกงุนงี้งั้นง่วงนอนตลอดเวลาคือคือแบบ เอาข้างตัว
รู้สึกเหนื่อยง่าย
เออรู้สึกเหนื่อยง่ายแบบอะไรอะไรไปเรื่อยอะค่ะแต่สุดท้ายก็มันอาการคล้ายๆกันไง
อ๋อ
อันนี้อาจจะสับสนได้
และที่เราบอกว่าเราไม่ได้ท้องคือเราตรวจเหรอคะพี่นัทหรือว่ายังไงหรือว่าเราแบบ
ก็ถ้าไม่ท้องมันก็อะไรละน้องมันก็ต้อง มันก็ต้องประจำเดือนมาไหม ใช่ไหมอืม
ทริปนี้พลาดอย่างนี้แล้วนี่แบบจะมีชวนกันแบบไปทริปใหม่ๆเรื่อยๆไหมพี่
แหมน้องนี่ก็จริงๆเลยนะ ก็ดูก่อนนะคะจริงๆก็ก็มีคุยๆอยู่เหมือนกันอาจจะไปในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะอาจจะแบบหนาวๆไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปพักผ่อนมันมันก็เหมือนเป็นเรื่องแบบปกติอะค่ะหาเวลาไป ไปออกไปนอกเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีช่วงช่วงช่วงปลายหนาวเนี่ยค่ะ
ก็อยากไปเที่ยวกันนะคะพอเราไม่มีแล้วพี่อ้ำมีซื้ออะไรให้เป็นของขวัญแบบว่าย้อมใจไหมคะ
ไม่มีหรอกค่ะก็ซื้อของให้ตามปกติอยากได้อะไรเขาก็เออเขาก็ดูแลเหมือนเดิมคือจริงๆมันไม่ได้แบบว่าถ้าอย่างนี้ก็ต้องทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาก็ทำสม่ำเสมออยู่แล้วอันนี้ไปทริปนี้เขาก็ซื้อนู่นซื้อนี่ให้อยู่เหมือนกันแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเพราะจริงๆทริปนี้ไม่ได้อยากจะซื้ออะไรมากอะค่ะเอาแค่แบบพอประมาณแล้วก็ซื้อของฝากแล้วก็พักผ่อนทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาบรรยากาศเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวว่าลุ้นกันต่อไปเนาะเหมือนลุ้นอะไรสักอย่าง